สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Siam WarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลกวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเหตุการณ์ที่ทำให้มอสโกแทบช็อกเมื่อรายงานลับเผยว่า Avangard ระบบจรวดวันสิ้นโลกที่เป็นความภาคภูมิใจของเครมลินเกิดการบึ้มคาฐานอย่างไม่คาดคิดจนหลายฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นหนึ่งในความผิดพลาดด้านยุทโธปกรณ์ที่ร้ายแรงที่สุดของรัสเซียในรอบหลายปีขณะที่เหตุการณ์ยังไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะเรือผีปริศนาที่ไม่มีสัญญาณไม่มีประวัติ หาระเดินเรือกลับระเบิดเละกลางทะเลดำซ้ำเติมสถานการณ์ให้ดูน่ากังวลยิ่งขึ้นทั้งสองเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องและเต็มไปด้วยความไม่ชัดเจนนี้ทำให้โลกตั้งคำถามว่าการปะทะภายในการรั่วไหลด้านระบบป้องกันหรือแม้แต่การก่อวินาศกรรมจากภายนอกกำลังเกิดขึ้นในรัสเซียหรือไม่และผลกระทบจากความสั่นสะเทือนครั้งนี้จะเปลี่ยนสมดุลกำลังทางทหารของภูมิภาคและระดับโลกอย่างไรช่อง Siam WarTech ของเราจะยังคงติดตามเบื้องหลังทางยุทธศาสตร์อย่างต่อเนื่องพร้อมถอดรหัสทุกชั้นความจริงของเหตุการณ์ที่อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ และความมั่นคงโลก เหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการความมั่นคงระหว่างประเทศคือรายงานชิ้นหนึ่งที่เปิดเผยว่าอาวุธยุทธศาสตร์ขั้นสูงของรัสเซียอย่าง Avangard ได้เกิดการระเบิดขึ้นภายในพื้นที่ทดสอบหรือฐานจัดเก็บทางทหารซึ่งสร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลกเนื่องจาก Avangard ไม่ใช่อาวุธทั่วไปแต่เป็นระบบหัวรบไฮเปอร์โซนิกที่รัสเซียเคยประกาศอย่างภาคภูมิว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ไม่มีประเทศใดสามารถสกัดกั้นได้ด้วยความเร็วที่สามารถพุ่งทะยานไปถึงระดับ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด เท่าของความเร็วเสียงพร้อมระบบหลบหลีกขั้นสอง อุงที่ทำให้เรดาร์และระบบป้องกันขีปนาวุธของศัตรูแทบไม่มีโอกาสตรวจจับการเกิดเหตุระเบิดขึ้นกับอาวุธระดับยุทธศาสตร์ที่ถูกมองว่าเป็นใบเบิกทางอำนาจของเครมลินจึงถือเป็นเรื่องที่กระทบต่อภาพลักษณ์อย่างรุนแรงและนำมาซึ่งคำถามจำนวนมากเกี่ยวกับความปลอดภัยความพร้อมและความน่าเชื่อถือของเทคโนโลยีทางทหารที่รัสเซียกำลังใช้สร้างอิทธิพลในเวทีโลก เมื่อรายงานเผยแพร่ออกมานักวิเคราะห์จำนวนมากมองว่าหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่อาจทำให้เกิดเหตุการณ์นี้คือความซับซ้อนทางเทคนิคของ Avangard เองเพราะระบบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกต้องอาศัยวัสดุที่ทนต่อความร้อนสูงมาก ระบบนำวิถีที่มีความแม่นยำระดับพิเศษและโครงสร้างทางวิศวกรรมที่สามารถรองรับแรงดันมหาศาลระหว่างการเร่งความเร็วในชั้นบรรยากาศถ้าชิ้นส่วนหรือส่วนประกอบใดมีความบกพร่องเพียงเล็กน้อยเช่นความร้อนสะสมที่เกินจุดปลอดภัยการเสื่อมสภาพของวัสดุหรือความคลาดเคลื่อนในการติดตั้งก็สามารถนำไปสู่การล้มเหลวของระบบ ทั้งหมดได้ทันทีในอีกด้านหนึ่งบางฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีความผิดพลาดในขั้นตอนการจัดเก็บการขนย้ายหรือการติดตั้งระบบเครื่องยนต์ผลักดันซึ่งหากมีการกระแทกการรั่วไหลของเชื้อเพลิงหรือการตั้งค่าที่ไม่ถูกต้องก็อาจทำให้เกิดเหตุระเบิดได้โดยไม่จำเป็นต้องมีการทดสอบจริง ข้อมูลบางส่วนระบุว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นมีลักษณะของแรงระเบิดภายในตัวหัวรบมากกว่าการระเบิดจากภายนอกทำให้นักวิเคราะห์เชื่อว่าปัญหาน่าจะอยู่ในเชิงเทคนิคมากกว่าการโจมตีจากศัตรูหรือการก่อวินาศกรรมอย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่รัสเซียกำลังเผชิญกับแรงกดดันทางการทหารเศรษฐกิจและการเมืองภายในทำให้ไม่สามารถตัดความเป็นไปได้ของปัจจัยอื่นเช่นการแทรกแซงจากภายนอกหรือความไม่พอใจภายในกองทัพได้อย่างเด็ดขาดการที่เครมลินเลือกที่จะปิดข้อมูลและไม่ให้รายละเอียดเพิ่มเติมยิ่งทำให้สื่อระหว่างประเทศไทย ข้อความสนใจมากขึ้นเพราะความเงียบมักสะท้อนว่าเหตุการณ์อาจรุนแรงกว่าที่รายงานอย่างเป็นทางการ สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้สะเทือนวงการทหารโลกคือสถานะของ Avangard ในฐานะหนึ่งในระบบอาวุธที่ถูกจัดว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมด้านยุทธศาสตร์เพราะก่อนหน้านี้รัสเซียเคยประกาศอย่างมั่นใจว่า Avangard สามารถทะลวงระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐและนาโต้ได้ทุกชั้นเนื่องจากมีความเร็วและความสามารถหลบหลีกที่แทบจะไม่มีระบบป้องกันใดตามทันการระเบิดภายในฐานจึงถูกตีความว่าเป็นการตอกย้ำว่าการสร้างเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเหนือคู่แข่งหลายก้าวนั้นไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัยจากความผิดพลาดภายในและยังสะท้อนถึงแรงกดดันที่รัสเซียต่อ เงเพชินในการแข่งขันอาวุธยุคใหม่ที่ซับซ้อนเป็นอย่างมาก อีกด้านหนึ่งนักวิจัยด้านยุทธศาสตร์มองว่าเหตุการณ์นี้ยังเผยให้เห็นถึงความท้าทายของโครงการไฮเปอร์โซนิกทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นของสหรัฐจีนหรือชาติอื่นๆเพราะทุกประเทศต่างรู้ดีว่าเทคโนโลยีนี้อยู่ในระดับที่ต้องการความแม่นยำขั้นสูงสุดและโครงการจำนวนมากยังอยู่ในขั้นทดสอบหรือพัฒนาต้นแบบ แม้แต่ประเทศที่มีงบประมาณด้านการทหารสูงที่สุดในโลกอย่างสหรัฐยังต้องเผชิญความล้มเหลวหลายครั้งในระหว่างการทดลองนั่นหมายความว่าเหตุการณ์ของ Avangard ไม่ได้เป็นเพียงความล้มเหลวของรัสเซียเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ว่าการแข่ ณงขันด้านอาวุธไฮเปอร์โซนิกกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่เปราะบางและต้องการการลงทุนการควบคุมคุณภาพและความเชี่ยวชาญทางวิทยาศาสตร์ในระดับสูงสุด ในส่วนของผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์เหตุการณ์นี้อาจทำให้รัสเซียต้องทบทวนแผนการประจำการ Avangard รวมถึงการปรับปรุงกระบวนการตรวจสอบความปลอดภัยอย่างละเอียดมากขึ้น เพราะความผิดพลาดครั้งนี้ไม่เพียงทำให้ศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์สะดุดแต่ยังเปิดช่องให้คู่แข่งใช้ข้อมูลดังกล่าวเป็นหลักฐานในการชี้ให้เห็นถึงช่องโหว่และปัญหาภายในกองทัพรัสเซียนอกจากนี้ยังส่งผลต่อความเชื่อมั่นของพันธมิตรที่มองว่ารัสเซียเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีด้านอาวุธพิสัยไกลและอาจทำให้เกิดแรงกดดันให้เครมลินต้องแสดงหลักฐานความโปร่งใส หรือความสามารถในการแก้ไขปัญหาภายในอย่างชัดเจนมากขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้เหตุการณ์ Avangard ระเบิดภายในฐานทัพกลายเป็นประเด็นที่ไม่อาจมองข้ามได้เพราะมันเกี่ยวพันทั้งมิติด้านเทคโนโลยีความมั่นคงการเมืองระหว่างประเทศและภาพลักษณ์ของประเทศผู้ผลิตอาวุธระดับมหาอำนาจอย่างรัสเซียความเสียหายครั้งนี้จึงเป็นมากกว่าความผิดพลาดทางเทคนิคแต่ยังสะท้อนถึงความซับซ้อนของการแข่งขันด้านอาวุธสมัยใหม่ในยุคที่ทุกประเทศต่างเร่งสร้างขีดความสามารถใหม่ๆให้เหนือกว่าอีกฝ่ายและทุกความผิดพลาดไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนก็มักสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่บนเวทีโลก เหตุการณ์เรือผีของรัสเซียที่ระเบิดเละกลางทะเลดำนั้นได้กลายเป็นหนึ่งในปริศนาทางทหารที่สร้างความงุนงงมากที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมาเพราะไม่เพียงแต่ตัวเรือจะไม่ปรากฏในฐานข้อมูลการเดินเรือสากลแต่ยังไม่มีสัญญาณบ่งชี้การสื่อสารไม่มีข้อมูลเส้นทางและไม่มีการแสดงตัวตนตามกฎระเบียบสากลทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายฝ่ายมองว่านี่ไม่ใช่เรือธรรมดาที่พลัดหลงหรือเป็นเรือที่ใช้ในภารกิจพลเรือนแต่มีลักษณะเฉพาะที่คล้ายเรือปฏิบัติการลับหรือเรือที่ได้รับการดัดแปลงเพื่อภารกิจพิเศษที่ไม่ต้องการการเปิดเผยตัวตนการที่เรือลำนี้ระเบิดกลางพื้นที่ที่ถูกจับตาทางยุทธศาสตร์อย่างทะเลดำ จึงทำให้ทั้งสื่อและนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงหันมาตรวจสอบว่ามีสิ่งผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นในห้วงน้ำที่กำลังเป็นสนามแข่งขันทางทหารของหลายประเทศ จุดที่ทำให้เหตุการณ์นี้ถูกจับตามองมากขึ้นคือสภาพของเรือหลังการระเบิดที่พบเพียงซากเหล็กแต่เป็นชิ้นใหญ่ๆโดยยังไม่สามารถระบุชื่อรุ่นรูปแบบหรือภารกิจของเรือได้อย่างชัดเจน นักวิจัยด้านการทหารบางรายตั้งข้อสังเกตว่าโครงสร้างเรือมีลักษณะคล้ายเรือสนับสนุนกิจกรรมใต้น้ำหรือเรือที่ติดตั้งอุปกรณ์พิเศษซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์การสอดแนมเซ็นเซอร์ตรวจจับหรือแม้แต่การสนับสนุนปฏิบัติการใต้น้ำของกองเรือดำน้ำนอกจากนี้สภาพการแตกกระจายของซากเรือบ่งบอกถึงแรงระเบิดที่เกิดจากภายในมากกว่าการโจมตีจากภายนอกทำให้เกิดคำถามว่าการระเบิดนั้นมาจากระบบพลังงานอาวุธภายในหรือวัตถุระเบิดที่บรรทุกอยู่บนเรือ นักวิเคราะห์อีกกลุ่มหนึ่งให้ความเห็นว่าความผิดปกติของเรือลำนี้สอดคล้องกับรูปแบบการปฏิบัติการลับที่รัสเซียเคยใช้ในบางพื้นที่โดยเรือประเภทนี้มักไม่เปิดเผยข้อมูลเส้นทางไม่เปิด เอ เอส และไม่แสดงตัวตนเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากคู่แข่งการระเบิดของเรือในลักษณะนี้จึงถูกเชื่อมโยงกับความเป็นไปได้ของการขนส่งยุทธภัณฑ์ระดับสูงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทางทหารหรือการเคลื่อนย้ายเทคโนโลยีที่ไม่ต้องการให้โลกภายนอกรับรู้หากแรงระเบิดมาจากสินค้าที่เรือกำลังขนย้ายเช่นอุปกรณ์พลังงานสูงวัตถุระเบิดหรือระบบตรวจการ มันย่อมสามารถทำลายเรือทั้งลำได้ในเสี้ยววินาที อีกประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาคือช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์เพราะทะเลดำในขณะนั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียดระหว่างรัสเซียยูเครนและกองกำลังทางทะเลของนาโตเมื่อพื้นที่ดังกล่าวถูกใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการสกัดกั้นเส้นทางลำเลียงหรือการเฝ้าระวังด้านความมั่นคงการเกิดของเรือปริศนาที่ไม่มีข้อมูลใดๆปรากฏขึ้นก่อนระเบิดจึงกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้ทั่วโลกตั้งคำถามว่าเรือกำลังทำอะไรอยู่ในเวลานั้นบางฝ่ายสันนิษฐานว่าเรืออาจเกี่ยวข้องกับภารกิจลับที่กำลังล้มเหลวเช่นการติดตั้งอุปกรณ์ใต้น้ำการเก็บกู้ยุทธภัณฑ์หรือแอร์ มอตการปฏิบัติการที่กำลังถูกขัดขวาง มีทฤษฎีหนึ่งที่ได้รับความสนใจคือความเป็นไปได้ของการก่อวินาศกรรมเพราะการที่เรือไม่มีสัญญาณไม่มีข้อมูลและปรากฏในพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่มีฝ่ายตรงข้ามหลายกลุ่มย่อมเพิ่มโอกาสที่เรืออาจถูกเจาะระบบหรือถูกปล่อยอุปกรณ์รบกวนทำให้เกิดความล้มเหลวในระบบพลังงานหรือระบบควบคุมซึ่งอาจนำไปสู่การระเบิดจากความร้อนสะสมหรือความผิดพลาดทางเทคนิคทั้งนี้สิ่งที่ทำให้ทฤษฎีนี้ได้รับแรงผลักดันมากขึ้นคือความเงียบของทางการรัสเซียที่ไม่ได้ให้รายละเอียดแม้แต่น้อยทำให้หลายฝ่ายตีความว่าการเปิดเผยข้อมูลอาจทำให้เกิดความเสียหายณภาพลักษณ์หรือแผนยุทธศาสตร์ที่กำลังดำเนินอยู่ ในมุมมองของนักวิเคราะห์ระหว่างประเทศเรือผีลำนี้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่กองทัพรัสเซียกำลังเผชิญอยู่ทั้งในด้านการควบคุมการปฏิบัติการการจัดการทรัพยากรและความปลอดภัยของภารกิจลับเมื่อรวมกับเหตุการณ์อื่นที่เกิดขึ้นใกล้เวลาเดียวกันเช่นความผิดพลาดของอาวุธไฮเปอร์โซนิกหรือการเกิดไฟไหม้ภายในฐานทัพมันยิ่งทำให้ภาพรวมของกองทัพรัสเซียดูมีความเสี่ยงและเต็มไปด้วยความตึงเครียดเหตุการณ์เรือผีระเบิดจึงถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ที่สะท้อนถึงแรงกดดันทางทหารยุคใหม่ซึ่งต้องแข่งขันในด้านเทคโนโลยีข่าวกรอง และยุทธศาสตร์ในระดับที่สูงกว่าสมัยก่อนอย่างมาก แม้รายละเอียดจำนวนมากยังคงคลุมเครือแต่สิ่งที่ชัดเจนคือการระเบิดของเรือปริศนากลางทะเลดำทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนทั้งในด้านข่าวกรองและความมั่นคงระดับภูมิภาคเพราะทะเลดำไม่ใช่เพียงเส้นทางคมนาคมทางทะเลธรรมดาแต่เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญต่อโครงสร้างอำนาจของหลายประเทศ การที่เรือลำหนึ่งที่ไม่ปรากฏตัวตนระเบิดโดยไม่ทราบสาเหตุจึงกลายเป็นสัญญาณเตือนถึงความซับซ้อนของการต่อสู้ที่ดำเนินอยู่ใต้ผิวน้ำทั้งในเชิงเทคโนโลยีการข่าวและการปฏิบัติการที่ยังคงเป็นประเด็นที่โลกต้องติดตามต่อไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับจรวด Avangard และเรือผีปริศนาที่ระเบิดกลางทะเลดำได้สร้างแรงกระแทกอย่างหนักต่อภาพลักษณ์ของวลาดิเมียร์ปูตินเพราะทั้งสองเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่รัสเซียต้องการแสดงพลังอำนาจทางทหารมากกว่าที่เคยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ความตึงเครียดกับชาติตะวันตกและการเผชิญหน้าทางยุทธศาสตร์ในหลายพื้นที่ทั่วโลกการที่ระบบอาวุธยุทธศาสตร์สำคัญเกิดระเบิดภายในฐานและเรือที่คาดว่าเกี่ยวข้องกับภารกิจลับของกองทัพระเบิดต่อหน้าต่อตาทำให้สื่อต่างชาติพาดหัวทันทีว่านี่คือความอับอายระดับชาติขอ องเครมลินเหตุการณ์นี้ยังทำให้ฝ่ายตรงข้ามของรัสเซียมองว่าศักยภาพที่รัสเซียเคยโอ้อวดอาจไม่แข็งแกร่งอย่างที่ประกาศและอาจสะท้อนความล้มเหลวของระบบภายในกองทัพที่พยายามปกปิดจุดอ่อนภายใต้ภาพลักษณ์อำนาจที่แข็งแกร่งของปูติน นักการเมืองและนักวิเคราะห์ในยุโรปจำนวนหนึ่งนำเหตุการณ์นี้ไปโยงกับปัญหาที่รัสเซียเผชิญมานานทั้งเรื่องงบประมาณทางทหารที่รั่วไหลการขาดแคลนบุคลากรผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีขั้นสูงและความเร่งรีบในการพัฒนาอาวุธยุทธศาสตร์เพื่อแข่งขันกับของสหรัฐและจีนซึ่งความเร่งรีบนี้อาจเป็นสาเหตุให้การตรวจสอบคุณภาพและความปลอดภัยไม่รัดกุมเท่าที่ควร เมื่อมีอุบัติเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นกับอาวุธที่ถูกโปรโมทว่าไร้เทียมทานภาพลักษณ์ของผู้นำที่สร้างตัวเองให้เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจทางทหารจึงถูกกระทบโดยตรงเพราะปูตินเคยใช้กาโน ใช้ศักยภาพด้านอาวุธเป็นเครื่องมือสร้างความมั่นคงทางการเมืองภายในประเทศ การที่ Avangard ซึ่งเป็นอาวุธที่ปูตินเคยนำเสนออย่างภาคภูมิในปี สองพันสิบแปด ว่าเป็นอาวุธที่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้กลับเกิดการระเบิดภายในฐานทำให้เกิดคำถามในหมู่นานาชาติว่ารัสเซียอาจได้เร่งกระบวนการผลิตและจัดตั้งโดยไม่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยที่เหมาะสมนักวิจัยเชื่อว่าปูตินพยายามใช้ Avangard เป็นสัญลักษณ์ของความเหนือกว่าทางเทคโนโลยีเพื่อกดดันสหรัฐและนาโตในการเจรจาเชิงยุทธศาสตร์ต่างประเทศจึงถือโอกาสใช้เหตุการณ์นี้เป็นหลักฐานชี้ให้เห็นถึงความไร้ประสิทธิภาพของกระบวนการอุตสาหกรรมทางทหารของรัสเซียและยัด และชี้ว่าภาพลักษณ์ที่ปูตินสร้างอาจเป็นเพียงภาพลวงตาที่เน้นการโฆษณามากกว่าความจริงทางเทคนิค ความเสียหายไม่ได้จบเพียงระดับอาวุธบนดินเพราะเรือผีปริศนาที่ระเบิดกลางทะเลดำก็กลายเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของความล้มเหลวที่สะเทือนถึงตัวผู้นำการที่เรือลำหนึ่งซึ่งไม่มีข้อมูลใดๆปรากฏตัวในพื้นที่ยุทธศาสตร์ก่อนจะระเบิดโดยไม่ทราบสาเหตุทำให้หลายฝ่ายมองว่ามีบางอย่างผิดพลาดอย่างรุนแรงภายในระบบการปฏิบัติการพิเศษของกองทัพความไม่โปร่งใสของเครมลินยิ่งทำให้โลกสงสัยว่าเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับการขนส่งยุทโธปกรณ์ลับระบบใต้น้ำหรือแม้กระทั่งปฏิบัติการที่อาจมีปัญหาภายในจนทำให้เกิดการระเบิดหน่วยข่าวกรองตะวัน ตกใช้เหตุการณ์นี้เพื่อโจมตีความสามารถในการจัดการงานลับของรัสเซียซึ่งเป็นอีกหนึ่งเสาหลักสำคัญของภาพลักษณ์ปูตินในฐานะผู้นำที่มีอำนาจควบคุมทุกกลไก ในประเทศเองก็มีรายงานว่าการระเบิดทั้งสองเหตุการณ์สร้างความไม่สบายใจในหมู่เจ้าหน้าที่ระดับสูง เพราะมันสะท้อนปัญหาที่กำลังขยายตัวภายในกองทัพทั้งการทุจริตการบริหารงานที่ไม่เป็นระบบและการขาดการตรวจสอบด้านเทคนิคโดยผู้เชี่ยวชาญความผิดพลาดซ้อนกันเช่นนี้ทำให้ผู้นำรัสเซียถูกวิจารณ์ว่ากำลังพยายามใช้ภาพลักษณ์ทางทหารมากเกินไป ขณะที่ระบบภายในกลับไม่ได้เข้มแข็งตามที่กล่าวอ้างผู้เชี่ยวชาญบางรายถึงขั้นกล่าวว่านี่อาจเป็นสัญญาณว่ารัสเซียกำลังประสบปัญหาเชิงโครงสร้างที่แก้ไขยากเพราะการพัฒนาอาวุธยุคใหม่ต้องอาจ เยความร่วมมือของนักวิทยาศาสตร์ระดับสูงและงบประมาณที่โปร่งใสซึ่งสองสิ่งนี้กำลังเป็นจุดอ่อนของรัสเซียในปัจจุบัน อีกมุมหนึ่งที่ทำให้ภาพลักษณ์ของปูตินสั่นคลอนคือมุมมองจากประชาคมโลกเพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่รัสเซียพยายามประกาศบทบาทของตนว่าเป็นหนึ่งในมหาอำนาจที่สามารถท้าทายตะวันตกด้วยการที่ระบบอาวุธล้มเหลวและเรือปฏิบัติการลับระเบิดโดยไม่ทราบสาเหตุทำให้คู่แข่งเริ่มตั้งคำถามว่าอำนาจที่รัสเซียแสดงออกนั้นเป็นเพียงภาพที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเสริมสถานะทางการเมืองหรือไม่นอกจากนี้นาโต้และสหรัฐยังใช้เหตุนี้เป็นข้ออ้างในการชี้ว่าระบบอาวุธรัสเซียยังไม่ถึงขั้นที่ต้องกังวลมากเหมือนที่เครมลินพยายามนำเสนอในเวทีระหว่าง ประเทศ เมื่อเหตุการณ์สองอย่างเกิดขึ้นไล่เลี่ยกันมันจึงยิ่งตอกย้ำความรู้สึกของประชาคมโลกว่ารัสเซียกำลังเผชิญความท้าทายด้านเทคโนโลยีอย่างแท้จริงจนมีคำกล่าวว่าอาวุธที่รัสเซียอวดว่าเป็นมหันตภัยของโลกกลับกลายเป็นภัยให้ตัวเองก่อนแม้รัสเซียจะพยายามปกปิดข้อมูลแต่ความเสียหายที่ปรากฏต่อสาธารณะระดับนี้ไม่อาจซ่อนเร้นได้และยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของปูตินในฐานะผู้นำที่ควบคุมกองทัพได้อย่างสมบูรณ์ดูสั่นคลอนลงอย่างเห็นได้ชัดทั้งยังทำให้ฝ่ายตรงข้ามมีเหตุผลในการตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพเชิงยุทธศาสตร์ของเครมลินมากขึ้นอ่ะ นี่ก็ด้วย เหตุการณ์การระเบิดของจรวดไฮเปอร์โซนิก Avangard และเรือผีปริศนาในทะเลดำไม่ได้สร้างผลกระทบเฉพาะภายในรัสเซียเท่านั้นแต่ยังดึงดูดสายตาของประชาคมโลกและหน่วยข่าวกรองนานาชาติให้หันมาจับตามองอย่างใกล้ชิดเพราะเหตุการณ์ทั้งสองเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียและตะวันตกกำลังอยู่ในระดับสูง การเคลื่อนไหวใดๆที่เกี่ยวข้องกับขีดความสามารถทางทหารของรัสเซียจะมีความสำคัญต่อการประเมินสมดุลของอำนาจระดับโลก เมื่อเกิดเหตุระเบิดที่มาพร้อมกับข้อมูลคลุมเครือและท่าทีปกปิดจากเครมลินโลกภายนอกจึงสงสัยว่า มีบางอย่างมากกว่าความผิดพลาดทางเทคนิคอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านี้และเริ่มตั้งคำถามว่ารัสเซียกำลังเผชิญปัญหาภายในที่ใหญ่กว่าที่เปิดเผยหรือไม่ นานาชาติให้ความสนใจมากเป็นพิเศษเพราะ Avangard คือหนึ่งในอาวุธที่ถูกรัสเซียโปรโมทว่าเป็นอาวุธที่ไม่มีใครหยุดได้จึงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในเสาหลักของอำนาจเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียการที่ระบบนี้เกิดระเบิดภายในฐานโดยไม่มีรายละเอียดชัดเจนทำให้หลายประเทศตั้งข้อสงสัยว่าระบบอาวุธขั้นสูงของรัสเซียอาจมีปัญหามากกว่าที่เปิดเผยไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวด้านการออกแบบความไม่สมบูรณ์ของกระบวนการผลิตหรือการเร่งพัฒนาเพราะแรงกดดันทางการเมืองนาโต้และสหรัฐมองว่านี่เป็นโอกาสในการวิเคราะห์ความเสี่ยงและช่องโหว่ของยุทโธปกรณ์รัสเซียเพื่อใช้ประกอบการวางแผนยุทธศาสตร์ระยะยาวในขณะเดียวกันจีนซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียก็ให้ความสนใจเช่นกันเพราะต้องการประเมินว่าความเสถียรของระบบอาวุธไฮเปอร์โซนิกซึ่งจีนเองกำลังลงทุนมหาศาลมีความน่าเชื่อถือจริงเพียงใด ส่วนเหตุการณ์เรือผีที่ระเบิดกลางทะเลดำยิ่งทำให้ความสงสัยทวีขึ้นไปอีกเพราะทะเลดำเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อมโยงกับสงครามรัสเซียยูเครนและผลประโยชน์ของนาโต้การที่เรือลำหนึ่งซึ่งไม่ปรากฏในระบบติดตามสากลเกิดระเบิดอย่างปริศนาทำให้หลายประเทศตั้งข้อถามว่าเรือกำลังทำภารกิจอะไร และเหตุใดรัสเซียจึงไม่ให้ข้อมูลใดๆแม้แต่พื้นฐานที่สุดบางฝ่ายคาดว่าเรืออาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางทหารใต้น้ำเช่นระบบสอดแนมการติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับหรือแม้แต่การขนส่งยุทธภัณฑ์ลับการระเบิดทำให้ชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่สำคัญถูกทำลายจนไม่สามารถตรวจสอบได้ทำให้ประเทศคู่แข่งไม่สามารถรวบรวมข้อมูลเชิงลึกจากซากเรือได้ง่าย ดังนั้นหลายคนมองว่าสาเหตุการระเบิดอาจไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการทำลายโดยตั้งใจเพื่อปกปิดบางอย่างที่ไม่ควรตกไปอยู่ในมือของฝ่ายตรงข้าม หน่วยข่าวกรองตะวันตกแสดงความสนใจในมุมของความเป็นไปได้ของการก่อวินาศกรรมทั้งจากปัจจัยภายนอกเช่นยูเครนหรือกลุ่มต่อต้านรัสเซียหรือจากภายในเช่นความไม่พอใจของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกองทัพเพราะในช่วงที่ผ่านมาเริ่มมีสัญญาณว่ากองทัพรัสเซียกำลังเผชิญความตึงเครียดภายในทั้งในด้านโครงสร้างการสั่งการการทุจริตและความล้มเหลวในการบริหารจัดการภารกิจขนาดใหญ่เหตุการณ์ระเบิดสองครั้งที่เกิดใกล้เคียงกันจึงทำให้โลกตั้งคำถามว่ามันเป็นเพียงอุบัติเหตุหรือเป็นผลจากความวุ่นวายภายในที่กำลังปะทุอยู่ใต้ผิวความเป็นไปได้ ข้อของการแทรกซึมด้านไซเบอร์ก็ถูกพิจารณาเพราะระบบอาวุธยุคใหม่จำนวนมากพึ่งพาการควบคุมแบบดิจิทัลซึ่งอาจตกเป็นเป้าหมายของผู้ไม่หวังดีได้ง่ายขึ้น อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เหตุการณ์นี้ถูกจับตามองคือความเงียบผิดปกติของเครมลินการที่รัสเซียไม่เปิดเผยข้อมูลใดๆแม้แต่ระดับพื้นฐานทำให้หลายฝ่ายมองว่าความเสียหายอาจรุนแรงกว่าที่สื่อของรัฐยอมรับการปกปิดนี้ยิ่งกระตุ้นให้ประเทศต่างๆใช้การวิเคราะห์ข่าวกรองเพื่อประเมินสถานการณ์จริงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ขณะเดียวกันการที่รัสเซียไม่สามารถควบคุมเหตุการณ์เชิงยุทธศาสตร์เช่นนี้ได้ยังทำให้คู่แข่งตั้งคำถามต่อความสามารถในการรักษาความปลอดภัยของโครงการทางทหารขั้นสูง อีกด้านหนึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดการถกเถียงว่าช่องโหว่ด้านความปลอดภัยอาจทำให้รัสเซียเสี่ยงต่อการถูกโจมตีหรือแทรกแซงในอนาคตมากขึ้น เพราะหากกองทัพสามารถปล่อยให้เกิดเหตุการณ์ระดับนี้ได้ย่อมสะท้อนถึงการอ่อนแอของระบบกำกับดูแลและการตรวจสอบภายในเมื่อรวมกับแรงกดดันจากสงครามและความขัดแย้งกับตะวันตกโครงสร้างความมั่นคงของรัสเซียจึงถูกมองว่าอยู่ในภาวะเสี่ยงทั้งในด้านเทคโนโลยีการเมืองและการทหาร ทั่วโลกจึงจับตาดูว่าเหตุการณ์นี้เป็นเพียงความบังเอิญหรือเป็นสัญญาณของความเปลี่ยนแปลงภายในที่อาจส่งผลกระทบต่อสมดุลโลกในอนาคต เพราะเมื่อประเทศมหาอำนาจที่ครอบครองเทคโนโลยีทำลายล้างสูงเกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่ย่อมสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ส่งผลไกลเกินกว่าพรมแดนของประเทศนั้นเอง